สวัสดีวันนี้ครับ อยู่กับทีมงาน พี เจ Sound ครับ อยู่กับ เอ้ยอ่าอยู่กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำนะครับ พามาดูทีเด็ดอีกหนึ่งคันครับ อันนี้เบสให้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้วป่ะครับ
ยี่สิบแปดครับของเทอร์โบ
บ่
เทอร์โบช่างน็อตสิบแปดนิ้ว
ส่งใหญ่แต่ว่าโอเค เสียงกลางแหลมเป็นคันนี้นะครับ เป็นตู้สองทางนะครับ รถคันนี้มีอายุสามปี <laughs> ทำมานานนะครับ แต่เก็บไว้ฟังเองแมนด็อกผมเซลเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้เบสไม่ออกด้านหน้าครับ เราก็เลยมาช่วยทำให้นะครับอ่าเบสหนาก็มีครับ เบสหนาจากจากตู้ครับไอ้
เวียดนาหกหลังหกครับผม
อ่าหนาหกหลังหกนะครับ เดี๋ยวมีตัวตู้ใหญ่ครับ เต็มรถมอกกอครับข้างด้วยครับข้างในก็อ่า
ยังเฮ็ดใหม่อยู่ครับ
เออเป็นรถเอ้าเครื่องปั้นเอาไปใส่ครับ
เครื่องปั้นนั่นเป็นเครื่องปั้นน้อยครับสองเครื่องอยู่ทั้ง
ฟัง
โอ้
ที่กั้นเสียงไว้ไหมครับ
การเสียง
โหนี่เนี่ย
กวนมันฟัง
ผมนึกว่าเวทีเออนี่เป็นกล้อง
<laughs> ยังยังไม่มีเวทีครับ
การเครื่องเสียงออกมา
นี่
รบกวน
ว่าอยากได้เครื่องปั้นโบดบ่เนาะ
เครื่องปั่น
เครื่องปั้นบวชกับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ถ่ายถ่ายเวลาก่อนครับ
อืม ครับผมกันในเส้นนี่คือสิได้แล้วเนาะ
<laughs> กันเสียนนี่ได้อยู่อ่ะ
เออเพื่อนอาจจะบ่ให้เส้น <laughs> อ่ะขุมพลังครับ Vortex สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็เสียงกลางแหลมเป็น ไอ หกพัน นะครับอันซี่ชแนลเอาไว้เห็นอย่างครับ
อันตัวตัวตัวที่ใช้งานของไมโครเทคครับเป็นเป็นกลางแหลมหนาครับ
อ๋อ
อ่าของคาร์ฟไอหกพันก็
ไอหกพัน เป็นเบสหลัง
เบียดเบียดหน้า
เอาเบสหน้า
ไอตัววาเทคนี่ขับขับเบียดหลังครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วตัวไอตัวข้างบนก็กลับขับกลางแหลมหลัง
อ๋อกลางแหลมหลังซีชแนล
แม่นครับ
แล้วก็คอร์สมาแล้วนี่
ครับ
นะครับ ปีเอาไว้เห็นยังครับปีเนี่ย
ปีแต่ก่อนมันทันได้มีควอดไหมครับ
อ๋อก็เลยปีแยกเสียงก่อน
ก็เลยใส่ ครับผม
วันนี้มีแล้วก็เลยเอาไว้
ก็เลยเอาข้างไว้สักก่อนครับ
นี่ครับ แล้วก็จะมี mix นะครับ mix เอ่อ
โอยูโร
เอ่อยูโรเทคนะครับนี่ เอ้โอเค ก็โอเคโดยรวม
ถ้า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 ต่อออกมาสิ
เรียบรู้ดูดี
มันก็ว่างอันนั้นนึงมันบ่ครับ ปล่อยจังไดครับอาจารย์ผมผมกับบ่ค่อยชำนาญปานใดเด้อครับ
แบบใดพี่ ฮะ แบบใดก่อนครับ
ที่ว่าอาจารย์ว่าให้หนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่ะแอมแอมตัวใดครับเบียดหนาครับ
เวียดนามเป็นตัวนี้ครับ
เป็นทาบเนาะ
แม่นครับ
พี่พี่เอาก้อนเล็กหนึ่งอ่ะลงมาต่อ
พอเลขหนึ่งลงมาต่อ
อ่า
ต่อตัวหนึ่ง
ถอดพี่พี่ถอดสายสัญญาณออกเบิดก่อน
ผมก็งงคือกันในบัด
อ่า ถอดออกหมดเลย พี่เอาเอาจากเลขหนึ่งของคอร์สมาเสียบช่อง A แล้วก็
เลขหนึ่งมาเสียบช่อง A นะ
ครับช่อง A ของของแอม
ช่อง M
มันนี้ช่อง A มันสิว่างช่องหนึ่งกันป่ะครับพี่เอาสายสัญญาณลิงก์ข้ามไป
สายสัญญาณของ
เอาเส้นไม้เลยครับ เส้นสั้นเส้นไม้
ต้องสิพ่อบนนอสายลิงผมปะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ถ้าว่าอยากลิงก์พี่ก็กดเพื่อแล้วเอา
มันน่าจะเป็นพา มันมี
อ่า
โมโนกับบิตอยู่ด้วยกันเนาะ
แม่นครับเห็นโมโนเพื่อแล้วเอาล่ะ
โอเค
อ่าแล้วแล้วมานี่
คือเรียบร้อยนะครับ
ครับช่องสองของอันใดครับ
ช่องสอง
สามพันหกดีบ่
ครับ
สามพันหกพี่ก็เฮ็ดเฮ็ดเหมือนกันเลยครับ ช่องสองดึงดึงสายเก้าออกก่อนครับ อ่า เสียบ ช่อง A
อีกซ้ายขวา
อ่าช่องหนึ่งก็ได้ ปึ๊บ พี่จะเอาสายมาลิงหรือกดเพื่อแล้วก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยเป็นตุ้มอยู่นี่ครับเนี่ยเนี่ย ตุ้มหน่อยๆไหมครับ นี่แม่นี่แม่นี่แม่
อ๋อ
เออ เออเพื่อแล้วกดเข้าไปนั่นแหละครับ
ครับ
ถ้าถ้ามันมี แอมบางตัวถ้าเขากดเพื่อแล้วเขาเขาจะหมุนแค่ช่อง A ขึ้นมันก็สิดังทั้งสองอัน
อืม
อันอันนี้ มันจะเฮ็ดให้เขา เช็คยากว่า channel อีก channel หนึ่งมันดังบ่
ครับ
ถ้าพี่อยากง่ายพี่ก็เอาสายสัญญาณมาลิงก์ขามเอา
ที่ขามคือ
ลิงก์ขามคือรูรูที่มันว่างครับ
ตัว อ่า
นั่นแหละ
เอามาเสียบใส่ใส่ครับเป็น
มันเรียบเสียบใส่อีกฝั่งหนึ่งแม่นครับ
เสียบใส่นี่ป่ะ ต้องมีทั้งสี่นะ
แม่นครับ
อ่าคือมันก็สิใส่ทั้งสองมันรวมเลยนะ
แม่นครับ
โอเค
นั่นแหละ
ครับ
วันนี้ กลางหน้าช่องสามครับ เฮ็ดเหมือนกัน อ่าเฮ็ดเหมือนกันเดี๋ยวได้พอ แล้วฮ้อนฮ้อน
ห้อนนี่
แอมตัวใดครับครับ
ห้อนนี่ผม ผมกระต่อใส่ไอ้ อีกคนของอีกช่องหนึ่งในในในติดตัวกับกลางหลังครับ
อ๋อ เฮา เอาพี่ต่อกลางให้มาแล้วกัน
ครับ
พอห้องอยู่ไสนี่ครับโอ้ลืมถาม ห้องอยู่ไสครับ
อยู่ อำเภอคำม่วง
ครับผมกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
คำขวัญวางได้ครับ
อำเภอคำม่วง
คำขวัญกาฬสินธุ์วางได้ครับ
ว่ายังไงไอ้เอ้ยเฒ่าแล้วก็ลืมแล้วเนาะ
เอ้ยจำว่าได้ละบาดเลย
เอา
เริ่มจำมันแล้ว
แสดงว่าบ่แม่นของคำม่วงแล้วบาดเดียว
โอ้ คำ คำขวัญมันเปลี่ยนสุปีคือวันเด็กบ่
เดี๋ยวแล้วแม่ เฒ่าแล้วเราลืมไปหมดแล้วเด้อ้
โอ
มันมาทันได้เป๊กมั้งเลยลืมเนี่ย้
โอ ย ผมเห็นเป็กแล้วตอนมาน่ะผมเห็นนั่งอยู่เด้ออยู่ที่อยู่โต๊ะ
เออ เอออยู่ได้บ่
สีหนึ่งสี่
เนี่ยอยู่คำม่วงนะครับคนคำม่วง
คำม่วงคำม่วง กิน
ลืมคำขวัญแล้วครับ
คำขวัญอย่างนี้นี่แหละไอ้บันบันทวนไอ้
จำได้แต่ไดโนเสาร์ป่ะ
เอ้ว่า
เอาไอ้ตัวเฉพาะทินผ้าผ้าผ้าไหมแพรว่าเนี่ยนะไอ้นี่แหละ
วางได้ปะ อ่า
พุทราหวานนี่แหละเฉพาะคำขวัญในคำม่วงนี่นะ
กลาง
เออมันคือลืมไปเออดิทองไม่ตัวนี้
ตัวนี้ถอดออกไว้ก่อนนะ
โอ้ต้องขึ้นไปทองวะ ทองแต่ปอได้ครับ
เออ ลืมไปเนาะ
สายสามใส่
เออ
ใส่ตัวบนก่อนเลยนะ
เดี๋ยวพาดูไกลๆครับ มื้อเช้าก็ ตะแกรงตู้ตกใส่โปรตีนครับโปรตีนแตกเลยครับ นี่นะครับ รถแห่ชื่อ พี เจ นะคันข้างหน้าก็เป็นสองทางเหมือนกันฮะ แล้วก็จะเป็นแหลมจรวดครับ เป็น ปากฮอนโหลดนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ส่วน มุมด้านข้างก็ โอเคดูดี ทุกอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับชุดนี้เบสไม่มาด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเราก็เป็นงานช่วยแก้ปัญหานะครับ โอเคฮะ